สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ กับลุคประเภท back to school back to university นะคะ โดยที่ลุคที่พิมจะแต่งตามวันนี้เนี่ย เป็นของ Victoria Justice ที่อยู่บนหน้าปกของหนังสือ Seventeen นะคะ จะเป็นลุคที่แต่งง่ายมากเลย จริงๆแล้ว อายแชโดว์อะไรก็แต่งง่ายทุกอย่างนะคะ ก็แล้วก็ปากแดงต่างหากถ้าเกิดใครอยากทราบว่าลุคนี้แต่งยังไงนะคะ อยากให้ติดตามกัน แล้วก็ด้านในของหนังสือเนี่ยคือเขาก็จะมีแนะนำผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆไว้สำหรับตัวพิมเองก็ไม่ได้ใช้ตามนะคะ คือจะใช้เครื่องสำอางที่มีอยู่แล้วมาประยุกต์ใช้นะคะ เพื่อให้แต่งออกมาลุคนี้ได้ไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มเติมอะไรสำหรับในระหว่างที่พิมแต่งหน้าวันนี้ก็จะโชว์ให้เห็นด้วยนะคะว่าพิมติดกิ๊บ น้องกิ๊บที่เป็นกิ๊บดำธรรมดาแต่มาปรับปรุงให้ดูดีมีชาติตระกูลมากขึ้นนะคะ ก็จะอยู่ในวิดีโออื่นนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากทราบว่าพิมเปลี่ยนแปลงน้องกิ๊บดำให้กลายเป็นกิ๊บที่ดูดีแต่งไปไหนมาไหนได้ ติดไปนอกบ้านได้นะคะ ไม่ได้อยู่แต่ในบ้านทำยังไงก็ลองติดตามในวิดีโออื่นๆของพิมที่อยู่ใน channel YouTube ได้เหมือนกันนะคะสำหรับลุคนี้ตามไปดูกันเลยค่ะเราแต่งกันยังไงบ้างค่ะ
มันน่าจะพอไปได้
สวัสดีค่ะ นะคะขั้นตอนแรกของการแต่งหน้านี้ก็คือพิมจะใช้ดินสอเขียนคิ้วของ Christian Dior สีน้ำตาลนะคะ ในการเติมคิ้วของพิมเนี่ยให้ยาวกว่าชีวิตจริงออกไปนะคะ ยาวไปแล้วก็หางเนี่ยคมนะคะ ทั้งสองข้างเลย แล้วก็หลังจากที่เขียนเสร็จแล้วเนี่ยก็คือให้ใช้เป็น แปรงที่อยู่ด้านก้นของดินสอเนี่ย หวีคิ้วให้เป็นระเบียบนะคะ เนื่องจากผิวหน้าของวิกตอเรียในลุคนี้เนี่ยเขาเอ่อ glow มากเลยนะคะ แบบว่าทั้งตรงช่วงหน้าผากตรงช่วงสันจมูก แล้วก็ช่วงโหนกแก้มตรงนี้ เพราะนั้นวันนี้พิมก็เลยจะใช้ eye shadow stick ของ Victoria Jackson นะคะ โดยสีที่จะใช้เนี่ยคือสีแชมเปญลงในจุดต่างๆ เพื่อเป็น base ให้ดูแบบว่า glow บ้างนะคะ เท่านี้พิมก็เตรียมผิวค่อนข้างพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งในส่วนของดวงตากันเลยค่ะแต่งตาไกด์เสร็จแล้วนะคะสำหรับด้านนี้นะคะ
ค่ะพิมก็แต่ง
จะสังเกตเห็นว่าตาเนี่ยจะเป็นสีออกน้ำตาลนะคะ ตามที่อยู่ในแบบของเขาแล้วก็ติดขนตาเลยออกมาจากแนวตาจริงของพิมนะคะทำให้ตาดูยาวรับกันกับแนวคิ้วมากขึ้นนะคะสำหรับสีของอายแชโดว์ที่ใช้สีแรกในวันนี้จะเป็นสีน้ำตาลนี้นะคะ แล้วก็จะใช้สีนี้ในการไฮไลท์ช่วงหัวตา อันนี้อยู่ใน palette Brilliant Gold ของ Aviance นะคะ เราก็เอาสีน้ำตาลมาลงก่อนเลยนะคะ ที่ตรงช่วงเปลือกตาให้ทั่ว แล้วก็ให้ฟุ้งออกมาถึงช่วงตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็ยังเป็นแนวเดิม แต่ว่าเป็นแนวหางตาปลายคิ้วเหมือนเดิม แต่ว่ามันจะยาวมาเพราะแต่ก่อนนี้คิ้วจริงๆแค่ตรงนี้ แต่วันนี้ลากคิ้วออกมายาวมันก็จะมีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ลุคนี้นี่เขาแต่งอายแชโดว์ให้แค่ดูละเลื่อนะคะ ไม่ได้แบบว่าหูให้ดูเข้ม ปึ๊บ นะคะ จากนั้น ค่อยใช้สีอ่อนนะคะ สีครีม ที่อยู่ใน palette เดียวกันนั้น ทาตรงช่วงหัวตา แล้วก็ไหลลงมาตรง ช่วงใต้ตานะคะ ครึ่งด้าน ครึ่งด้านใน จากนั้นใช้แปรงอันเดิมเนี่ยค่ะ แล้วแตะลงไปในสีน้ำตาลอันเดิมอันนี้นะคะ แล้วก็ไหลช่วงใต้ตาเหมือนกัน ใช้นิ้วถูนิดนึงเพื่อให้เขา blend นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของอายแชโดว์จากนั้นให้ใช้ อายไลเนอร์โดยที่วันนี้พิมจะใช้เป็น Automatic Eyeliner Pencil ของ Maybelline สีดำแบบนี้นะคะ เขียนที่ขอบตาบนและขอบตาล่างโดยที่จะเขียนเฉพาะครึ่งด้านนอกนะคะ ครึ่งด้านนอกก็คือว่า ครึ่งเดียวเท่านั้น เราไม่ได้เขียนตั้งแต่ติดข้างในช่วง มุมหัวตานะคะ แล้วก็พิมจะเขียนให้ยาวออกไปด้วยนะคะ เลยออกไปเพื่อจะได้เป็นแนวรับ ขนตาปลอมที่เราจะติด ดูสองข้างเห็นไหมคะจะแบบยาวเลยไปประมาณ เนี้ยค่ะเกือบครึ่งเซน แล้วก็เขียนที่ขนตาล่างนะคะ ประมาณแนวครึ่งครึ่งหนึ่งของดวงตาเหมือนกัน จากนั้นพิมจะใช้อายแชโดว์ฝุ่นสีดำที่อยู่ใน palette ของ Avion เหมือนกันนะคะ แต่จะเป็น palette สีฟ้าหรือ Glamorous Black นะคะ โดยใช้สีดำสีนี้ในการเซตอายไลเนอร์ที่เราลงไปเมื่อสักครู่นี้ จะได้ติดแน่นทนนานนะคะ อยู่ได้ทั้งวัน ประมาณนี้ เสร็จแล้วจากขั้นตอนนี้เนี่ยพิมก็จะดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าซึ่งปัดเพียงแค่ชั้นเดียวเบาๆสบายๆนะคะ เพราะวันนี้เนี่ย เราจะติดขนตาปลอมกัน โดยที่เดี๋ยวพิมจะ ตัดขนตาปลอมวัดและตัดขนตาปลอมให้ดูนะคะ ว่าพิมวัดและตัดอย่างไร มาสคาร่าที่จะใช้วันนี้จะเป็น The Extreme ของ Lancôme ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอันที่ใช้เมื่อวานกันเป็นอันที่บอกว่าแห้งไปบ้างแล้ว เพราะอันนี้เนี่ยไม่ได้ต้องการ define ความยาวความหนาอะไรทั้งสิ้นนะคะ แค่ต้องการให้ขนตาปลอมพอหลังจากติดลงไปแล้วเนี่ย มันงอนขึ้นไปในทิศทางเดียวกันกับ ขนตาจริงของเรานะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพิมวัด ขนตาปลอมยังไง ขนตาปลอมที่ใช้วันนี้นะคะ จะเป็นของ Ayumi เบอร์ เอ็กซ์ ศูนย์
ที่
สามสาม ขนสั้นเนี่ยอยู่ติดแนวอยู่ด้านในของตานะคะ และให้ขนตายาวเนี่ยอยู่ด้านนอก แต่เนื่องจากพอวัดลงไปแล้วเนี่ย มันเยอะเกินนะคะมันเยอะเกินเพราะฉะนั้นพิมจะตัดออกหนึ่งช่อ ตัดช่อที่อยู่ที่ขนตายาวที่สุดออกหนึ่งช่อที่ทำก็คือ จากตรงนี้ นะคะใช้กรรไกรตัดจากด้านด้านนอกเนี้ยค่ะ ตัดกิ๊กออกไปเลยถ้าเราไป พยายามมุดเข้าไปทางทางขนอย่างเงี้ยนะคะใช้ทางขนลงนี้แล้วพยายามตัดเข้าไปบางทีมัน เราเคลียร์ โดนไม่ตรงอะไรเงี้ยค่ะตัดแล้วเดี๋ยวมันจะพลาดง่ายนะคะก็คือให้จับแบบนี้ นะคะแล้วก็ตัด แก๊กออกไปแล้วนะคะพิมก็จะ ใช้กาว วันนี้ใช้กาวเป็นของชูเอมุระนะคะ ทาลงตรงที่สัน อันนี้โอเคละมันก็เริ่มจะแห้งแล้วนะคะพิมจะติด พยายามให้ขนช่อสุดท้ายเนี่ยมันมาอยู่ตรงแนวหางตาที่เราวาดเอาไว้นะคะ ที่อยู่ด้านนอกสุด สำหรับพิมพ์พลาติดเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยก็จะใช้อุปกรณ์เสริมในการช่วยพัด ทันที มันจะได้แห้งเร็วๆเพราะไม่งั้นเนี่ย มีโอกาสที่จะกระพริบกระพริบตาแล้วมันก็ยังชื้นๆอยู่มันก็จะหลุดกระเด็นออกไปนะคะ หลังจากที่ขนตามันแห้งได้พอสมควรแล้วเนี่ยนะคะสิ่งที่พิมจะทำต่อก็คือจะใช้ที่ดัดขนตาเนี่ย หนีบคู่นะคะทั้งเจ้าขนตาปลอมและขนตาจริงให้มันแบบว่า เราดัดขนตาอีกสักรอบนะคะ พยายามเสียบให้ขนตาปลอมเข้าไปอยู่ ในช่องแล้วก็หนีบค้างไว้ไม่ต้องบิดไปบิดมานะคะไม่งั้นเดี๋ยวหลุดกระเด็นออกมา กาวที่ติดไว้จะหลุดไปด้วย นี่นะคะเราก็ได้ตาในแบบของ เขาแล้วนะคะขาดขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนเดียวคือไฮไลท์ใต้หัวคิ้วก็ใช้แปรงอันใหญ่หน่อยแล้วก็จุ่มลงบนในสีเดิมกับที่เราทาตรงช่วงหัวตาค่ะคือสีนี้นะคะแล้วก็ เกลี่ยลงบน ใต้โหนกคิ้ว แล้วก็ blend นะคะสำหรับพิมเนี่ยเมื่อกี้ข้างนี้เนี่ยพิมจะใช้สีเดียวเนี้ยค่ะกันนี้ค่ะไหลลงมาจนถึงช่วงนี้เพื่อเพิ่มความสว่าง เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าที่เหลือของใบหน้าพิมแต่งอะไรไงกันบ้างขั้นตอนถัดมาเลยนะคะพิมจะใช้แป้ง Mineralize Skin Finish ของ แม็ก นะคะสี Dark แล้วก็แปรงของเขาเนี่ยในการ contour ใบหน้านี่ก็จะเป็นหนึ่งใน step ตามของที่อยู่ในหนังสือนะคะเพียงแต่ว่าของเขาเนี่ยเขาอาจจะใช้ Product อื่นนะคะพิมก็จะ contour ใบหน้าของตัวเองนะคะตามจุดที่ เราต้องการ แล้วก็รวมไปถึงช่วงนี้ด้วยนะคะ ของเขาเนี่ยจะเข้มทีเดียว ช่วงหน้าผาก จากนี้เราก็ยังจะไล่ดั้งกันด้วยนะคะ โดยที่ผมจะใช้เป็น แปรงแบบนี้ จุ่มลงใน Skin Finish อันเดิมนี้นะคะ จากแนวคิ้วนะคะ ไล่เบาๆ ขั้นตอนนี้ใช้นิ้วก็ได้นะคะ ปกติพิมก็ใช้นิ้วแต่ก็เปลี่ยนวิธีบ้างเผื่อคุณจะได้มีทางเลือกนะคะสำหรับคุณที่ไม่ค่อยชอบที่จะใช้นิ้วจุ่มลงไปในผลิตภัณฑ์โดยตรง แต่ถึงเวลาเกลี่ยเราก็จะใช้นิ้วอยู่ดีนะคะ ให้ดูปลายจมูกเรียวแหลม แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ จะได้ไม่ดูหลอกมากเกินไป หลังจากนั้นพิมจะใช้แปรง brush on ธรรมดานะคะ แล้วก็ใช้ brush on สีโทนส้มที่อยู่ใน palette เดิมกับที่เราใช้ตอนแรกนะคะ ตัวนี้นะคะ ในการปัดแก้มทับลงบน shading ที่เรา shading เอาไว้แล้วนะคะ ของเขาเนี่ยแก้มจะพยิ้มปุ๊บ จะเห็นสีช่วงนี้นะคะ ก็ทาให้คล้ายๆเขา ให้ดูแบบว่ามีออกอมส้มนิดๆแต่ไม่ต้องแรงมากนะคะ มันก็จะปัดประมาณเท่านี้ ส่วน ลิป เดี๋ยวลิปเราจะมาทาสุดท้ายกันนะคะ วันนี้พิมก็จะใช้แป้งเซตทั้งหมดก่อนนะคะ ใช้เป็นแป้งฝุ่นของ แม็ก นะคะ เซต เครื่องสำอางของเราที่แต่งไปแล้วทั้งหมดวันนี้ ระวังไปปัดคิ้วหายนะคะ <laughs> ถ้าเกิดคุณใช้ดินสอเขียนคิ้วของพิมเนี่ยบางที ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เขียนเส้นใหญ่และหนามากเนี่ย ทีโดนแปรงปัดแรงๆเนี่ยค่ะ สีมันจะหายไปนะคะ ต้องระวังหลีกเลี่ยงเขาหน่อย นี่ก็ดูหน้าเนียน โอเค สำหรับลิปสติกนะคะ สีที่พิมจะใช้เนี่ยพิมจะผสมสองสีนะคะ วันนี้เนื่องจากว่าในแบบเนี่ยเขาปากสีส้มปริ๊ดเลยนะคะ พิมจะใช้ลิปสติกที่อยู่ใน palette บี เอส ซี by ปนัดดานะคะ โดยสีที่พิมจะใช้เป็นสองสีนี้ ผสมกัน เป็นสีนี้กับสีนี้นะคะ สองสีผสมกัน โดยพิมจะทาด้วยสีนี้ก่อน แล้วก็จะลงทับด้วยสีนี้เพื่อให้ได้สีที่ออกส้มๆชัดเจนมากขึ้นนะคะ ใช้แปรงของเขานะคะ ทาเลย ในกล้องดูสีแปรดมากเลยนะคะ แต่ชีวิตจริง ก็แปรดเหมือนกันแต่ไม่เท่าไหร่ เนื่องจากว่าอันนี้เนี่ยมันมีความมันเงามากพิมก็ใช้ทิชชู่ซับนะคะ เพราะเวลาที่เราทาสีที่สองเนี่ยมันจะได้ติดไม่งั้นมันก็จะไปผสมกันเละไปหมดนะคะ สีที่สองนี่เจ็บจริงนะคะ แดงจริงๆแดงส้ม อืม ของเขาในรูปเนี่ยเมื่อกี้พิมก้มไปดูรูปก็คือเขาทาลิปสติกให้อยู่ในกรอบปากของตัวเองนะคะ ไม่ได้เขียนเลยออกมา เท่านี้เราก็ได้ลุคที่เหมือนกันกับของวิกตอเรียแล้วนะคะเดี๋ยวขอพัดอีกนิดนะคะกับอบอ้าวมา <laughs> ตรงนี้เดี๋ยวพิมพ์ให้ดูรายละเอียดนิดนึงนะคะก็คือขนตาติดขนตาปลอมที่ช่วงหางตานะคะแล้วก็เขียนอายไลเนอร์เฉพาะช่วงกรอบด้านนอกเหมือนกันนะคะให้ดูไม่มากจนเกินไปแล้วก็เน้นที่ปากถ้าวันนี้คุณจะออกไปไหนก็อย่าลืมติดลิปสติกของตัวเองไปด้วยนะคะเพื่อจะได้เติมระหว่างวันจะได้ดูลุคนี้สวยเข้มตลอดเสมอต้นเสมอปลายตลอดทั้งวันก็อยากให้ลองแต่งดูนะคะถ้าเกิดชอบยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านใต้ของวิดีโอนี้ได้นะคะวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ